สวัสดีทุกคนนะคะที่แวะเข้ามาชมช่องของแม่เล็ก แม่เล็กตั้งใจว่าจะทำช่องนี้ขึ้นมา เพราะว่าอยากจะบันทึก วิดีโอแล้วก็ความทรงจำ เวลาที่ดีๆ ที่แม่เล็กกับลูกสาวของแม่เล็ก ลูกสาวของแม่เล็กอายุ 17 ปี และก็น้องเขาจะต้องไปเรียนต่อมหาวิทยาลัย ฉะนั้นน้องเขาก็จะต้อง แยกออกไปอยู่ตามลำพัง แม่เล็กกับน้อง อยู่ที่เวียดนาม กว่า 17 ปี แล้วก็เราสองคนไม่เคยแยกกันอยู่ ฉะนั้นเหลืออีกไม่กี่เดือนแม่เล็กก็อยากจะบันทึกช่วงระยะเวลาที่ดีๆ ที่เรา ได้อยู่ด้วยกัน เผื่อวันหนึ่งถ้าแม่เล็กคิดถึงแม่เล็กก็จะได้เอาวิดีโอขึ้นมาเปิด เผื่อจะช่วย ให้แม่เล็กหายคิดถึงลูก แม่เล็กก็จะบันทึกวิดีโอชีวิตประจำวันของแม่เล็กแล้วก็น้อง ว่าเราทำอะไรกันบ้าง แต่ก็อาจจะไม่ได้บันทึก ทุกวันนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็จะพยายาม ทำวิดีโอเก็บไว้ สัก 2-3 วิดีโอ ส่วนน้องไม้นะคะ คุณแม่ไม่แน่ใจว่า น้อง เขาจะให้คุณแม่ ถ่ายเขาได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่า เรามีความรู้สึกว่าพอเขายิ่งโตแล้วเขาก็มี โลกส่วนตัวของเขาค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่ชอบออกกล้อง แล้วก็ ไม่ชอบให้ใครไปถ่ายรูปของเขา วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เป็นวันหยุดของแม่เล็ก ปกติแม่เล็กก็จะทำงานแค่ 5 วัน ก็คือจันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์ ก็จะหยุด ที่เวียดนามนะคะ เรื่องอาหาร ค่อนข้างจะสะดวกแล้วก็หาซื้อง่ายมาก ตอนนี้คุณแม่เล็กอยู่ที่คอนโด แล้วก็ใกล้ๆคอนโดของแม่เล็กก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็มินิมาร์ท แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งคุณแม่ก็จะไปตลาด เพราะว่าที่ตลาดเขาจะมีของให้เลือกเยอะ แล้วก็ คุณแม่เล็กก็จะชอบออกไปซื้อพวกอาหารสดๆนะคะ เพราะว่าที่ตลาดเนี่ยเขาจะมีอาหารสดเยอะกว่า ตลาดสดอยู่ไม่ไกลจากคอนโดคุณแม่เล็กนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปประมาณ 5 นาทีก็ถึง ค่อนข้างจะเร็ว อุปกรณ์ที่แม่เล็กจะต้องนำไปทุกครั้งก็จะเป็นถุงเนี่ยค่ะ เป็นถุงคล้ายๆกับ ถุงบิ๊กซี เพราะว่าซื้อแต่ละครั้งก็คือ 1 อาทิตย์จะซื้อแค่ 1 ครั้ง ฉะนั้น ก็ปริมาณ ก็จะเยอะหน่อย ก็ต้องเอาถุงใหญ่ๆไปใส่ แล้วก็ เวลา ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาก็ จะได้สะดวกไม่ต้องหิ้วหลายๆถุง อยู่เวียดนามเวลาไปไหนมาไหนอ่ะเรา ใช้มอเตอร์ไซค์ ก็จะสะดวก เพราะว่าที่นี่ ที่จอดรถไม่ค่อยจะมี แล้วก็เราก็อยู่ ในเมือง แล้วก็คนส่วนใหญ่ที่นี่เขาก็จะขี่มอเตอร์ไซค์กันเป็นหลัก เวลาไปทำงานแม่เล็กก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันเพราะว่าที่ทำงานของแม่เล็กอยู่ใกล้ๆเองจะเดินไปก็ได้ ไปตลาดแป๊บเดียวแล้วก็จะได้ของมา ถุงใหญ่ๆแบบนี้นะคะแล้วก็ พอกลับมาแม่เล็กก็จะ เอามาแยก แล้วก็คัดออก แล้วก็ล้างน้ำ แพ็คใส่ถุง แล้วก็เก็บเข้าตู้เย็น ถ้าเราไปซื้อพวกผักที่ตลาดสดนะคะเราก็ต้องทำใจหน่อยเพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ย เขาขาย ผักที่ตลาดเนี่ยเขาไม่ค่อยจะล้าง หรือทำความสะอาดอย่างพวกผักชีต้นหอมเขาก็จะถอนมาแล้วเขาก็จะเอามาวางขายเลยเขาจะไม่ มัดเป็นกำๆหรือว่า อาจจะต้องล้างแล้วก็ทำความสะอาดพวกดินออกก่อน แต่แม่เล็กก็ชอบอย่างหนึ่งนะคะเวลาที่เขาเอาผักมากองขายเนี่ย คือ เราสามารถที่จะซื้อปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ ปริมาณมากหรือปริมาณน้อยเขาก็ขายให้เราหมด อย่างเช่นถ้าเราจะซื้อแตงกวาแค่2ลูกเขาก็จะขายให้เรา ซื้อพริกประมาณ 2-3 บาทอะไรแบบนี้เขาก็จะขายให้เรา ฉะนั้นแม่เล็กค่อนข้างจะแฮปปี้มากเวลาไปซื้อผัก ก็คือจะจับ รวมกัน อย่างละนิดละหน่อย มาดูกันค่ะว่าวันนี้แม่เล็กได้อะไรบ้าง วันนี้แม่เล็กก็ได้กุ้งมา แล้วก็มีผักมานิดหน่อย มีถั่วงอก มีสารพัดเห็ด แล้วก็มีหมูชิ้น หมูสับ อันนี้ลูกสาวขาดไม่ได้เลย แล้วก็มีปลาหมึก แม่เล็กซื้อมาตัวหนึ่ง ก็คือซื้อมาอย่างละนิดละหน่อยนะคะ ไม่ซื้อมาเอามาตุนไว้เยอะ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งก็คือจะต้องออกไปซื้ออยู่แล้ว มีปลากายขูด ก็ส่วนใหญ่แม่เล็กก็จะเน้นผัก เพราะว่าช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร แม่เล็กกินเนื้อไม่ค่อยได้ คืออารมณ์อยากจะกินเจ กินผัก กินพวกเนื้อปลา พวกเห็ดอะไรประมาณนี้ ผักที่ได้มานี่ต้องเอามาล้างดีๆนะคะ แล้วก็ต้องแช่น้ำไว้สักพักหนึ่งหรือปกติก็คือจะล้างกับพวกเบกกิ้งโซดา แต่พอดีว่าเบกกิ้งโซดามันหมด ก็เลยต้องใช้น้ำแช่ไว้สักพักหนึ่งแล้วค่อยเอาเก็บเข้าตู้เย็น ผักนี่แม่เล็กจะไม่ซื้อมาเยอะนะ เพราะว่ากลัวกินไม่ทันแล้วมันจะเน่า ถ้าขาดเหลืออะไรแม่เล็กก็จะวิ่งไปที่มินิมาร์ทอยู่ใกล้ๆไม่ไกลมาก เนี่ยอย่างต้นหอมผักชีอะไรแบบนี้เขาก็จะถอนรากถอนโคนออกมา เอามาขายให้เราเราก็ต้องมานั่งล้าง เอาขี้โคลนออก คือมันจะใช้เวลาเยอะหน่อยในการล้างทำความสะอาดผัก ส่วนพวกเนื้อสัตว์นี่แม่เล็กจะหั่นไว้เลยนะ เพราะว่าเวลาเข้าช่องฟิตแล้วมันจะเย็น แล้วเวลาจะเอามาปรุงอาหาร แม่เล็กก็จะไม่ต้องคอยมารอให้มันเย็น แล้วก็กว่าจะหั่นอะไรแบบนี้ ก็หั่นเก็บไว้เลย พร้อมที่จะเอาออกมาทำอาหารได้ทุกเมื่อเลย ตลาดสดที่เวียดนามเวลาเราไปซื้อปลานะคะ ดีมากเลยอะก็คือ ที่นี่เขาจะมีบริการทำให้หมายถึงว่า คือเขาจะ ขอดเกล็ดให้แล้วก็เอาพวก ไส้อะไรแบบนี้ค่ะออกให้ แต่ว่า วันนี้ เขาก็ถามแม่เล็กอยู่ว่าจะให้ทำให้ไหม แต่ แม่เล็กว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะเอาไปทำที่บ้าน ก็เลย ต้องทุลักทุเลหน่อย ปลาตัวหนึ่งนี่สามารถที่จะ ปรุงอาหาร ได้หลายอย่างเลยนะ แม่เล็กก็จะ แร่เอาเนื้อมันออก แล้วก็ จะเอากระดูกมันเก็บไว้ทำเป็นน้ำซุป แต่ส่วนหนึ่งก็อาจจะเอามาทอด เก็บตก เมื่อวานนะคะช่วงค่ำๆเราก็ได้ยินเสียงเพลง ดังขึ้นมาจากข้างล่างก็เลย เปิดประตูออกไปดู ก็เห็น เขากำลังจัด งานอยู่ โชคดีมากเลยได้เห็นการแสดง ของสาวๆเวียดนาม เท่าที่รู้ คนที่มาจัด หน่วยงานที่จัดงานตรงนี้น่าจะเป็นหน่วยงานของ ราชการนะคะ คือเขาจะปิดถนนแล้วก็ จะมี การแสดงมี กิจกรรมอะไรของเขาเนี่ยแต่ว่า คือเรานั่งอยู่ข้างบนเนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างดังมากเลยนะจนทำให้เราแบบ ดูทีวีไม่รู้เรื่อง เราก็เลยต้องหยุด กิจกรรมของเราแล้วก็มานั่งดู แต่ เขาก็จัดงานกันไม่ดึกนะคะก็ประมาณ3 ทุ่มกว่านิดๆเขาก็จะเลิกแล้ว เย็นนี้แม่เล็กต้องมารอรับลูกสาวของแม่เล็กนะคะเพราะว่าช่วงนี้เขาจะมีเวลาเยอะเขาก็เลยไปสมัครเรียน เต้นเคป๊อป ฆ่าเวลา ปกติสวนสาธารณะที่นี่ มันจะไม่มืด แต่ไม่แน่ใจว่าทำไม มาวันนี้แบบ คือไฟก็ไม่เปิด แล้วก็ที่จอดรถ ก็หายไปไม่มีบริการฝากรถ เขาน่าจะอยู่ในช่วง ปิดปรับปรุงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็พอมี แสงไฟ ให้คนที่มาออกกำลังกายเขายังพอได้ วิ่งได้เดินกันบ้าง รอบๆของสวนสาธารณะก็จะแบบ มีรถมอเตอร์ไซค์มีรถยนต์วิ่งกัน ล้อมรอบตลอดทั้งคืน มันก็เลยดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่ คลิปนี้ก็คงจะไม่ค่อยมี ภาพของ น้องไมค์อยู่ในคลิป เท่าไหร่นะคะ แต่คุณแม่เล็กก็จะพยายาม ถ่ายหรือไม่ก็แอบถ่ายน้อง ให้มาอยู่ในคลิปด้วย